ได้
โซโล่เหรอ
10 วันแล้ว ได้10 วันแล้ว
เอาอะไรให้มันกินนะ
สาหร่ายมันชอบกินสาหร่าย
แหนเปล่า
นั่นไอ้ไหนแหนดิ
แหน
เออมันชอบกินอย่างเงี้ยทุกวัน
นี่หนูเป็นคนฟักเองนะเนี่ย
ฟักเองเลยเหรอ
ทวดไม่ได้ฟักแต่ทวดชอบขโมยไปเล่น
อ๋อ
มันจะอดแต่ทีเอามันมากิน
ก็รู้แต่เมื่อกี้ทวดอะ
ไอ้มันชอบกินแหน
เมื่อกี้ทวดทำมันร่วงพื้น
ก็คือไข่ไก่ที่เขาเลี้ยงแถวนี้ละมั้งหรือไง
ก็ไก่ตะล้านนั่นแหละมันร่วงไง
อ๋อ
มันแบบว่า ไข่ไม่ได้ลงไข่ไม่ได้ลงรางไก่ตีทั้งนั้น
ไก่ชนเนี่ย ไก่ตี
ทวดนี่
อันนี้พอเอามาฟักกันมันก็ออกเพราะว่
ต้องพูดชื่อน้องพอสสิ
ามันมีตัวผู้อ่ะ
ต้องพูดชื่อน้องพอสดิทวดไม่ได้เป็นคนเอาไปสักหน่อย
ใครเป็นคนเก็บมา
หนูเป็นคนฟักเองทำทุกอย่างเองทั้งหมด
ไปเจอที่ไหน
ใต้รถเทเลอร์
ตายรถเทรลเลอร์
ก็เอามาเลี้ยงให้มันแข็งแรงเฉยๆเอง
แต่หนูเป็นเจ้าของมันนะ
คน เออรู้แล้วไม่ได้เอาไปไหนแล้วจะให้ไก่มันแข็งแรงไม่ได้เอาไปไหนแล้ว
<laughs>
อีกตัวนึงก็ไปเก็บมาจากไอ้ป่ามะม่วงนะ
อืม
นกอะไรวะ
หงโยกอเมริกา
หงหยก ไปเก็บมะม่วงอยู่ในสวนน่ะมันคงหิวจัดอ่ะ
อย่าย้อน
ก็เลยเอามาให้ ไอ้ยูไอ้ พอใจกง เห็นไหมน่ะแสดงว่ามันหิวจัดเนี่ย
อ๋อ มันชื่ออะไรนะหงส์หยกอีกตัว
มาเวล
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 อ่ะ
หงหยกอังกฤษ
อ๋อ คือมันมาเอง
หงหยกไทยไม่สวยหงหยกอังกฤษสวย
นี่ น่ะเห็นไหมเนี่ยมันหิวน่ะความที่มันหิวหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
อืม บูวิน บูวิน
ไหนฟินก่อนฟินฟินดิฟินดิฟินดิ
อ๋อท้าฟินนี่แหละ
มันเปลี่ยนขนเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
กี่ขวบแล้วเนี่ยถึงขวบเลย
8ยังไม่ถึงขวบ
อายุมัน
8 เดือนมันอยู่ได้ประมาณเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ8 ปี
8 ปีเลย
เออเนี่ยเขาบอกอยู่ได้ประมาณ8
อืม
ปีนะแต่เขาบอกสัก2 ปีเนี่ยกำลังหนุ่มเต็มตัววันนี้
ต้องหาเมียให้มันอีก
เออมันจะว่า
ต้องเลี้ยงเพาะไข่ป่ะ
โอ้ไม่ไหวละ แค่นี้ก็จะแย่ละ
แอนนุนพันธุ์อะไรนะ มาเวลเนี่ย
ไอ้มาเวลมันเป็นพันนกหงส์หยกอ่ะ
เห็นบอกว่าอะไรนะหงส์หยกอังกฤษไง
เออหงส์หยกอังกฤษเลยแหละพอมันดู search ดูอ่ะ
มันหลุดมา
มันหลุดมาในสวน มะม่วงแม่เขาแหละ
อืม
เออแล้วแม่เขาไปเก็บมันมะม่วงมาแล้วก็
ไม่รู้มาจากไหน
เขาก็เรียกมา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 นี่มานี่มานี่มามันก็มาให้มาจับเฉย
มองไม่เห็นปากเลยอะมันเอาปากมุดไว้ในนั่นน่ะ ต้องอยู่คนละกรงเหรอ
ใช่มาตีกันไอ้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวแสบ
ตีกัน อ๋อตีเขา
เนี่ย ตีเขา ตัวนี้ตัวแสบตีเขา แต่ถ้าเงียบๆนะมันเหมือนแบบมันคุยกันสองตัวจุ๊กเกี้ยวกุ๊กเกี้ยวกุ๊กเกี้ยวเนี่ย
สองตัว มันกระโดดมาหากันเนี่ย
แต่ถ้าออกจากกรงปุ๊บอะ
ตีกัน
ไอ้นี่เขาจะไปไล่จิกเขาไปเข้ากรง อันนี้อ่ะเข้ากรงเลย
กินขนมจีน ลูกค้าต้องเรียกทุกคนเลยว่าลูกค้ามาเงียบ ค้ามาเงียบเรียก
ปกติไก่ก็ต้องคุยดินไม่มีดินให้คุยซะแล้ว
มันไม่มีดินให้คุยคุยได้ตะกี้คุยขย่งเลยเห็นไหมแล้วเนี่ย มันน่าสงสาร มันไม่มีความอบอุ่น
เราเปิดไฟให้
กลางคืนน่ะ ธรรมดาน่ะ1 เดือนคือต้องอยู่ในอกแม่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงซื้อเข้ามา10แม่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาหากินหมดเลยเหลือ5 ตัว เลิกขายล้าวให้เขาเลย เหมาให้เขาไป6,000กินน้ำกินน้ำมากินน้ำ